T3485 Gai เป็นรถอีกหนึ่งคันที่ผมชอบเล่นมากวันนี้ผมจะมาเล่น T3485 Gai และมาดูว่าเราจะสามารถเก็บ nuke กลับบ้านได้หรือไม่งั้นตัดเข้าเนื้อหาหลักกันเลย เข้า B ดีกว่า น่าจะดีสุด ต้องมีคนมาแหละตรงนี้ โอ้ยเงียบจังวะ โอ้ยนี่ฐานเกิดเลยนะ ไม่มีใครมาจริงดิ ฮัลโหล What ไม่ไปไหนหมดวะ ตรงนี้กัน ตรงนี้แล้วกัน เฮ้ย จะเข้าหน้าบ้านหมดเลย ไม่มีใครฮะงั้นตัดฟรีแล้วกัน หลบไปที่รั้วเนี่ย เฮ้ยโอ้โห Tiger หน้านะ เอาตรงนี้แหละ อะแม่งเข้าไปได้ไงวะเออช่างมันเถอะ ไอ้เหี้ยมึงรีบไปไหนอะ อะไรวะ เอ้าตายต่อหน้ากูเลยยังไม่ทันได้ยิง ทางขวานี่มีใครพอวะ โอ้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 อาหาร20ครับ ยิงอะไรวะ ไทเกอร์ หันหน้ามาอื่นดิ โลไทเกอร์ตรงนี้ไม่มีใครครับหันไปเถอะ โล เอ้ยเหี้ยแม่ง สั่งใหม่แล้วกัน ไปว่างปะเนี่ย ว่างแหละ อ๋อเสียงเครื่องบินเพื่อนที่ตกใจหมด ไทเกอร์บอก อ๋อเหี้ยไอสัตว์เฮลแคทหา อันพี่อ๋อละไอสัตว์แม่งถอย ไม่เป็นไรกูเอาตัวนี้แทน อย่า ที่มันเห็นตัวลงแม่งเลยกัน ออกมาเถอะ Mission อุ้ยมาวะ ฟรีของฟรีจอดจอดจอด ตายที่อ่ะ ไอ้ปะเนี่ยตรงนี้ โอ้ ตาย สั่ง โอ้ไอ้เหี้ย หิวมึงแล้วกัน อ่าฮ่าหมดป้อม เด็ดกู ยิงหน่อยวะ แก้ม เอา มีใครมาไหม เอาอย่างนั้น เฮ้ยเฮ้ยไทเกอร์ เอาไอ้ควายยิงกูไม่เข้า ไอ้เหี้ยกูทำใจเก็บไอ้ไทเกอร์เหี้ยโดนกูเหี้ยเอาเอ้ย เอาอีกตัวหนึ่งละกันนี่อย่าไม่ให้มีคนไอ้สัตว์ใครวะ ไอ้เหี้ยเอสหนึ่งมาจากไหนเนี่ยไอ้สัตว์กูกำลังจะเกิดพักแม่ง ไป จะเกิดสุดโดยภูมิกำเนิด เอาใครดีวะ เดี๋ยวนี้หว่า อ้อมซ้ายหน่อยแล้วกัน ทำเหี้ยอะไรซอกตึกกันวะน่ะ ประมาณนี้น่าจะได้แล้วแหละ ก็ดิ่งเลย ดูหน่อยจะมีใครบ้าง วิ่งมาใกล้ๆกันใกล้ๆกัน งั้นแหละงั้นแหละ เฮ้ยเฮีย timing ดี ประมาณนี้แหละไปเลยสองลูก เฮียหวานๆไปดี2 คิวน้อง ไอ้เฮียอะไรเล็กวะ ไอ้เอซูปะ ต้องใช่แหละไอ้รถเปิดประทุน ตายไปดิเฮียเอ้ยสัตว์เอ้ยแม่ง เดินไม่ขึ้นไอ้เหี้ย เกิดอีกรอบนึงแล้วกัน ไหนดูซิ มีใครแคมป์เนาะงั้นไป อะไรวะน่ะ เน้นๆครับน้องโอ้แม่งโคตรเล็กเลยสัตว์เกือบไม่เห็นไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอ้ย ไปปะเนี่ย เฮ้ยเฮีย เอาไอ้เหี้ยติดเหล็กข่วยเอ้ยไอ้สัตว์เพราะว่าพันปีแม่งไม่ติดมันติดเหล็กเขาตีออกไปที่เสาไอ้สัตว์แม่งไอ้ เอ้ยแม่งเหี้ยเหล็กประหาอะไรข่วย ไม่ติดรอบนี้เหี้ย ข่วยเอ้ยสัตว์เหล็กเหี้ยอะไรงานนิดเดียวแม่งกันกับอุ่นได้เหี้ย ไม่น่ามีใครละบีอะ ฮะเอาเอวะน่ะ อ๋อแพนเทอร์ฮีเข้าไปได้ไงวะ ไม่น่ามีใครเนาะ ที่ตรงนี้แม่งโคตรโล่งเลยสัตว์ โอ้ยเฮ้ยตรงสีแม่งไอสัตว์สุสานชัดๆไอ้เหี้ย กี่คันวะน่า โอ้โห เหี้ยแม่ง โคตรน่ากลัว เฮ้ยเสียงขึ้นทางซ้าย โอ้โอ้อ้าวยิงพี่ไม่ตายระวังตายเองนะน้อง แม่นๆครับพี่เอาดิเอาดิ หายละเสียงขึ้นข้างหน้า ซ้ายหรือขวาวะ เฮ้ย เฮ้ย โดนล้อม เฮ้ยซ้าย ซ้ายซ้ายแม่งออกซ้ายออกซ้ายออกซ้าย มาละ เอา สัตว์ทำไมจิตซาน่าโอ้โห โอ้ยเฮียเอ้ยชิบหายแล้วไอสัตว์ยิงแม่งไม่ตาย ถอยหลังก็ไม่ได้ให้ไปต่อไปก็ไปไม่ถึงเฮีย มึงดันไปดิ เฮีย ดันมาน้องดันมา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้เฮียที่มาไงเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยหยุดมึงอะไอสัตว์ โอ้ชิบหายแล้วไปเก็บไปเก็บซ้ายขวาไอ้เหี้ยแม่ง สวย เย้ย แม่งมาจากไหนกันทั้ง3 คันวะเนี่ย ไปเอคู่ใจ ครั้งสุดท้ายของเรา มันอยู่ที่เดิมบอกว่า Panther เฮ้ยอยู่อ้าวไอ้เฮียพอยฟรี โดนกูรูดแน่ ตายเฮียโง่ไอ้สัตว์ เนี่ย แค่นิดเดียวอีกแค่นิดเดียว เฮ้ยมึงบิน ข้ามไปที่สัตว์เร็วเร็วเร็ว บอกเครื่องบินไหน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  มันต้องโอเคเล็งดักมันต้องมาทางนี้ ดูดิวะ เออเฮียไอสัตว์สกิดก็ได้วะ เฮ้ย เออชนพื้นชนพื้นชนพื้น เออเฮียนั่นแหละขอบคุณมากครับ BF 109ไปเลยน้องอ่ะพี่มาแล้วไง อันนี้ของจริงอะ แล้วกูจะทิ้งวันนี้แหละแล้วกูจะเกิดไม่มีใครห้ามกูได้ละฮ่ามาดีมาดี โหลูกโคตรใหญ่เลยเฮีย ฮะเสียงอะไรวะ อ๋อเพื่อนไอ้เฮียกูตกใจ <laughs> ระแวงชิบหายเลยมันคงไม่ลงมายิงกูใช่ไหม อ้าว เออทำไม่เล่น มันมาเนาะ อย่าระแวงชิบหาย ยิงโดนเพื่อนยิงนู้นบ่อยๆอยู่กู ระแวงนิดนึง มาแล้วน้องมาแล้ว
The enemy controls most of the strategic zones.
แต่พี่ก็ทิ้งหน่อยละกันนะ อ้าวไอ้เหี้ย GG ครับ ไอ้สัตว์ มายิงแม่งมาใส่สัตว์ เอาเป็นช็อตที่สวยงามครับ เหี้ย11 คิวเครื่องบิน1ตาย3 cap จุดเท่าไหร่เนี่ยหนึ่งกัน assist 2ก็ไม่เลว